สวัสดีครับเชียร์กีฬารอบโลกกลับมาพบกับแฟนๆกีฬาอีกครั้งครับวันนี้ห้ามพลาดเลยครับกับการฟันธงคู่เอกของคืนนี้ครับอังกฤษปะทะโครเอเชียครับจากพี่เอกฮิมสกุลครับแฟนพันธ์แท้ฟุตบอลยูโรแล้วก็ฟุตบอลโลกครับแต่ก่อนที่จะไปฟังการฟันธงของพี่เอกครับผมรวบรวมเรื่องราวของนักเตะที่ต้องบอกว่าคนทั่วโลกกำลังให้กำลังใจมากที่สุดนะตอนนี้นั่นก็คือคริสเตียนเอริกเซนครับนักเตะทีมชาติเดนมาร์กครับที่ล้มลงหมดสติไปครับในเกมยูโรนัดประเดิมสนามของพวกเขาเมื่อคืนนี้ครับ เอริกเซนถือเป็นนักเตะตัวความหวังของทีมชาติเดนมาร์กครับการันตีด้วยผลงานนักเตะยอดเยี่ยม5สมัยของชาติเบอร์ 10 ของทีมชาติไม่มีใครเหมาะสมไปมากกว่าเขาแล้วครับเอริกเซนนำทัพเดนมาร์กลุยศึกยูโรครั้งนี้ครับด้วยการเล่นต่อหน้าแฟนบอลในเกมประเดิมสนามกับฟินแลนด์เมื่อคืนนี้ครับแต่ว่าท้ายครึ่งแรกกองกลางจอมเทคนิคของทีมกำลังวิ่งเข้าไปรับบอลจากลูกทุ่มครับก่อนที่ตัวเขาจะล้มลงปฏิกิริยาตอบสนองของทุกคนทั่วสนามรวมใจกันเป็นหนึ่งเดียวเลยครับในตอนนั้นเพื่อช่วยชีวิตของชายที่ชื่อว่าคริสเตียนเอริกเซนผู้ตัดสินแอนโทนีเทเลอร์จากอังกฤษครับรีบเป่านกหวีดเรียกทีมแพทย์เข้ามาในสนามทันทีจากนั้นซีมงเคียในฐานะกัปตันทีมก็เดินมาดูอาการของเพื่อนร่วมทีมครับก่อนจะกันทุกคนออกไปครับเพื่อให้แพทย์ทำงานได้ดีที่สุดจากนั้นเคียยังเดินไปปลอบซาบีน่าภรรยาของเอริกเซนก่อนวิ่งกลับไปพร้อมกับเพื่อนๆครับเพื่อตั้งกำแพงมนุษย์เพื่อป้องกันความเป็นส่วนตัวของเอริกเซนในขณะที่กำลังถูกปฐมพยาบาลด้วยการทำ CPR เราเห็นเจ้าหน้าที่ครับเอาผ้ามาบังความเป็นส่วนตัวของเอริกเซนด้วยอีกชั้นก่อนที่แฟนบอลฟินแลนด์ครับจะโยนธงชาติมาในสนามเพื่อช่วยกันให้มิดชิดอีกมุมหนึ่ง นาทีนั้นสนามพักเคนในกรุงโคเปนเฮเกนประเทศเดนมาร์กหยุดนิ่งครับทุกคนพยายามทำทุกอย่างเพื่อช่วยคริสเตียนเอริกเซน เวลากว่า10นาทีครับที่เกมในสนามหยุดไปพร้อมกับภาพแฟนบอลโอบกอดภาพแฟนบอลร้องไห้แล้วก็มีหลายคนให้กำลังใจคริสเตียนเอริกเซนครับกองเชียร์ทั้งสองชาติครับส่งเสียงเรียกชื่อจอมทัพเดนมาร์กไม่ขาดสาย จนในที่สุดเราได้เห็นภาพที่เขาถูกนำตัวออกจากสนามครับซึ่งก่อนจะออกจากสนามครับมีภาพปรากฏออกมาว่าเอริกเซนตอบสนองแล้วครับเจ้าตัวลืมตาแล้วก็เอามือแตะหน้าผากครับภาพนี้เพียงภาพเดียวทำให้ทุกคนทั่วโลกแฟนบอลในสนามรู้สึกโล่งอกได้มาเปาะหนึ่งครับและเกมก็ได้ถูกยุติลงชั่วคราวครับจากการประกาศของยูฟ่าอย่างไรก็ตามให้หลังไปเพียงชั่วโมงเศษเอริกเซนรู้สึกตัวแล้วก็ได้วิดีโอคอลไปหาเพื่อนๆในทีมครับพร้อมกับบอกให้ลงสนามไปสู้ต่อในช่วงเวลาที่เหลือ มันสุดยอดมากนะครับสำหรับเอริกเซนที่เพิ่งผ่านเรื่องเฉียดตายมาแต่จิตใจเขายังแข็งแกร่งยังอยากให้เพื่อนๆสู้เพื่อชาติต่อไป เกมเล่นกันต่อครับแล้วก็เป็นโยเอลโปยันปาโลครับทำประตูชัยในเกมนี้โดยโปยันปาโลครับผู้ที่ทำประตูได้ในเกมนี้หลังยิงประตูได้เจ้าตัวไม่ขอดีใจแต่อย่างใดครับเพื่อให้เกียรติแก่เอริกเซนเดนมาร์กแพ้ประเดิมสนามในศึกยูโร 2020 ครั้งนี้ครับแต่พวกเขารวมไปถึงแฟนบอลทั้งเดนมาร์กเองและก็ชาติคู่แข่งอย่างฟินแลนด์รวมไปถึงแฟนบอลทั่วโลกทุกคนคือผู้ชนะครับในเกมชีวิตของชายที่ชื่อว่าคริสเตียนเอริกเซน หลังจากเหตุการณ์ดังกล่าวครับทีมชาติอังกฤษที่มีคิวลงสนามในคืนนี้ครับก็ประกาศว่าไม่ขอแถลงข่าวก่อนเกมการแข่งขันครับเพราะว่านักเตะทุกคนสภาพจิตใจยังไม่พร้อมที่จะพูดถึงการแข่งขันของพวกเขาครับโดยเฉพาะแฮร์รี่เคนกัปตันทีมซึ่งเป็นอดีตเพื่อนร่วมทีมของเอริกเซนที่สเปอร์ครับก็ให้กำลังใจผ่านทวิตเตอร์ครับ นอกจากนั้นข้อความทางโลกโซเชียลก็หลั่งไหลกันเข้ามาไม่ขาดสายครับเพื่อเป็นกำลังใจส่งต่อไปยังคริสเตียนเอริกเซน เช่นเดียวกับฟาบิสมูอัมบ้าอดีตกองกลางโบตันวันเดอร์เลอร์ครับที่เคยประสบเหตุการณ์เดียวกันครับในปี 2012 มูอัมบ้าหมดสติไปครับขณะทำการแข่งขัน FA ครับแล้วก็ถูกส่งตัวไปทำการรักษาในห้อง ICU ศูนย์โรคหัวใจโรงพยาบาลทรวงอกณกรุงลอนดอนครับหลังจากนั้น 5 เดือนให้หลังเขาประกาศเลิกเล่นฟุตบอลอาชีพตามคำแนะนำของแพทย์ตอนนั้นมูอัมบ้ามีอายุเพียง 24 ปีเท่านั้นมูอัมบ้าอดีตนักเตะเยาวชนทีมชาติอังกฤษครับปัจจุบันอายุ 33 แล้วหลังเลิกเล่นก็ไปเป็นนักข่าวแล้วก็เป็นโค้ชสอนบอลให้กับเยาวชนครับเจ้าตัวได้ขอพรให้เอริกเซนครับโดยการโพสต์สั้นๆผ่านทวิตเตอร์ว่า Please God อันน่าจะหมายถึงได้โปรดพระเจ้าช่วยชีวิตของเอริกเซนด้วยวินาทีนั้นหลายคนคงไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยมาร์ควิงเวนโฟเอครับกองกลางทีมชาติแคเมรูนที่เสียชีวิตระหว่างการแข่งขันฟุตบอลคอนเฟเดเรชั่นคัพปี 2003 ที่ประเทศฝรั่งเศส อดีตกองกลางของเวสต์แฮมยูไนเต็ดและก็แมนซิตี้ครับล้มลงหมดสติในเกมพบกับโคลอมเบียครับโดยเจ้าตัวครับยังมีชีวิตระหว่างถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลครับก่อนทำการรักษาเป็นเวลา 45 นาทีถึงค่อยมีการประกาศเรื่องเสียชีวิตของดาวเตะวัย 28 ปีเราไปดูอีกมุมหนึ่งครับเป็นมุมของแพทย์บ้างครับศาสตราจารย์ซันเจซามาครับแพทย์โรคหัวใจของการกีฬาครับซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโรคหัวใจให้กับสมาคมฟุตบอลอังกฤษครับเพิ่งให้ข้อมูลผ่านเว็บไซต์ Yahoo Sport ไปครับเมื่อชั่วโมงที่ผ่านมาเขาบอกว่าเขาดีใจครับที่เอริกเซนฟื้นตัวแล้วครับแล้วก็รู้สึกตัวแต่หลังจากนี้คงอยู่ที่นักเตะแล้วก็ตัวสโมสรว่าจะเป็นอย่างไรกันต่อครับเอริกเซนจะกลับมาเตะฟุตบอลในระดับอาชีพได้หรือไม่ตัวเขาคงตอบไม่ได้ครับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเอริกเซนมันส่งผลกระทบไม่เฉพาะต่อคนในสนามครับตอนนี้มันส่งผลกระทบต่อหลายๆคนแต่ถ้าเป็นที่อังกฤษหลังเกิดเหตุการณ์แบบนี้คงไม่แนะนำให้เตะอีกแล้วครับเพราะเราค่อนข้างจะเข้มงวดกับเรื่องนี้แฟนบอลอย่างเราๆก็คงจะโล่งอกแล้วก็โล่งใจไปได้เปราะหนึ่งครับเมื่อคริสเตียนเอริกเซนรู้สึกตัวแล้วก็อยู่ในมือหมอเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับอนาคตของเอริกเซนจะลงสนามเตะบอลได้อีกหรือไม่นั้นก็คงเป็นเรื่องของอนาคตแล้วครับ ในตอนนี้ให้ตัวเขาได้พักผ่อนแล้วก็อยู่กับครอบครัวน่าจะดีที่สุดแล้ว อ่ะหมดจากเรื่องคริสเตียนเอริกเซนแล้วครับวันนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับไปฟันธงลงสกอร์กับพี่เอกหิมสกุลครับคู่เอกคืนนี้ครับโครเอเชียพบกับอังกฤษครับ ตอนนี้ครับเชียร์กีฬาอยู่กับเช่นเคยครับพี่เอกหิมสกุลครับจะมาฟันธงลงสกอร์ครับคู่เอกคืนนี้ครับผมระหว่างทีมชาติอังกฤษทีมขวัญใจมหาชนกับโครเอเชียรองแชมป์โลกฟุตบอลโลกครั้งล่าสุดปี 2018 ครับพี่เอกครับ
โอ้โห อังกฤษกับโครเอเชียนี่พูดถึงนะ
ครับผม
คู่นี้เนี่ย
ครับ
เสื้อที่ผมใส่อยู่ก็ยังบอกอยู่แล้ววันนี้เชียร์อังกฤษแน่นอนนะครับแล้วคู่นี้เองเนี่ยก็เคยมีความหลังในฟุตบอลยูโรกันเมื่อยูโร
ครับผม
2004 ที่อังกฤษ อันนี้เป็นชุดยูโร 2004 เนี่ยนะครับ
ครับครับ
ตอนนั้นเนี่ยถ้ายังจำกันได้อังกฤษชนะโครเอเชียในยูโร 2004 โอ้ตอนนั้นอังกฤษฟอร์มดีมากจำได้ไหมทั้ง
ใช่ ครับ
เวนรูนี่
เวลูนี่ใช่
ไมเคิลโอเว่นนะชุดนั้นนะครับชนะไป4-2นะถ้าผมจำไม่ผิดนะ
อ่า ครับ อ่าฮะใช่ครับ
วันนี้ทั้งคู่จะเจอกันนะครับเป็นเกมที่เวมบลีย์อังกฤษถือเป็นเจ้าภาพร่วมด้วยนะครับแล้วก็จะลงเตะกันตอน
ครับ
2 ทุ่มตามเวลาในบ้านเรา
อืม
อันดับโลกล่าสุดเนี่ยอังกฤษอยู่ใน
เวลาได้เลย ครับ
FIFA Ranking อันดับที่ 4 ส่วนโครเอเชียนะฮะแม้ว่าจะเป็นรองแชมป์โลก World Cup
อือฮึ รองแชมป์โลก
2018 นะครับก็โอ้โหตอนนี้
ครับ
ranking หล่นลงไปอยู่ในอันดับที่ 14 แล้ว
ครับผม
นะฮะจริงๆตัวผู้เล่นหลักๆโครงโดยส่วนใหญ่ของ
อือฮึ
โครเอเชียเนี่ยก็มาจากใน World Cup 2018 ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับก็จะมี
ครับ
สลับสับเปลี่ยนผู้เล่นบ้างบางส่วน ผลงานเนี่ยทั้งสองทีมเจอกันใน
ครับ
ยูฟ่าเนชั่นส์ลีกมาก่อนหน้านี้นะครับเจอกัน2เกมอังกฤษเนี่ยเอาชนะโครเอเชีย
อือฮึ ใช่ครับ
2-1 แล้วก็ไปเสมอกันที่บ้านโครเอเชีย0-0 แต่เกมที่
ครับ
เป็นเกมสำคัญในฟุตบอลโลก
ฟุตบอลโลกใช่
World Cup 2018 กลายเป็นโครเอเชียที่
อังกฤษแพ้
เอาชนะอังกฤษนะแล้วก็
ใช่ไหมใช่ครับ
ผ่านเข้าไปเล่นในรอบชิงชนะเลิศได้นะมันเกมสำคัญมากเลยนะครับ
ครับ อือฮึ
ก็ ถ้า พูดถึง head to head นะเราพูดไปแล้วนะครับในขณะที่ฟอร์ม5นัดหลังสุดผมย้อนนิดนึงแล้วกันอังกฤษเนี่ยฟอร์มหลังสุดค่อนข้าง
ครับ เป็นไงพี่ อือฮึ
เรียกว่า
ดีเลย
ดีเลยทีเดียว
ดี ใช่ใช่
นะฮะอุ่นเครื่องมาก็ชนะนะครับเกมคัดบอลโลกมาก็ชนะมารวดเลยทีเดียวในขณะที่โครเอเชียเนี่ยอุ่นล่าสุดไปแพ้เบลเยียม0-1
ครับ ครับ
แล้วก็เสมอกับอาร์เมเนียนะฮะ
อือฮึ ครับ
1-1นะฮะแต่ในเกมคัดบอลโลกเจอกับทีมเล็กๆพวกเขาก็ทำได้ตามมาตรฐานก็เก็บชัยชนะได้นะครับ
ครับ เก็บ ครับครับ
มีไปแพ้สโลวีเนียในเกมคัดบอลโลกสภาพทีมโดยทั่วไปนะครับเกเรตเซาเกตตอนนี้เนี่ยมีปัญหาผู้เล่นตัวหลักบาดเจ็บอยู่ก็คือในรายของแฮร์รี่แม็กควายพอแม็กควายเจ็บปุ๊บมันก็มี
อืม
ผลกระทบไปถึงเรื่องของ
แผงหลังเนาะ
การยืนแผงหลังในเกมรับนะครับคืออังกฤษเนี่ยมีแนวโน้มว่าน่าจะเล่นในระบบปราการหลังตัวกลาง3คนนะครับ
ใช่ครับ อือฮึ
ก็อาจจะเป็นคลายวอลเกอร์จอห์นสโตนแล้วก็ลุคชอในขณะที่ไทโรนมิงเนี่ยในเกมอุ่นเครื่องกับโรมาเนียมีปัญหาเรื่องฟอร์มการเล่นนิดนึงอาจจะไม่ได้ลงในเกมนัดนี้นะครับถ้าอังกฤษเล่นหลัง3วิงแบ็ก2ฝั่งเนี่ยฝั่งขวาเนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นคีแรนทริปเปียนะครับทางซ้ายเนี่ยก็น่าจะเป็นเบนชิเวล
ครับ อือฮึ ครับ เป็น Chilwell
มิดฟิลด์คู่กลางนะฮะก็น่าจะเป็นเดแคนไรส์จับคู่กับทาง คาวินฟิลิป
คาวินฟิลิป
นะครับส่วนในตัวรุกเนี่ยโอ้คนที่มีแน่ๆอยู่แล้วหนึ่งคนคือแฮร์รี่เคนส่วนตำแหน่งอีก2ตำแหน่งตัวรุกนะที่จะมาช่วยแฮร์รี่เคนเนี่ยโอ้โหมีหลายคนนะทั้งมาคัสแรดฟอร์ดราฮิมเซอร์ลิงเมสันเมาส์แจ็คกรีลิชอันนี้เนี่ยต้องบอกอย่างนี้ว่าต้องเดาใจแกเรธเซาเกตเลยว่าการเจอกับโครเอเชีย
ครับ ครับ อื่น อือฮึ จะจัดตัวยังไง
โอ้เขาจะอยากจะจัดตัวยังไงนะครับเพราะว่า
ครับ
หลายคนนะมองว่าอาจจะเป็นเมสันเมาส์กับแจ็คกรีลิชหรือเปล่าแต่จริงๆผมก็มองว่า
ครับ
มาคัสแรดฟอร์ดเองรวมถึงราฮิมสเตอร์ลิงแล้วก็ฟิลโฟเดนเองก็มีทีเด็ดเหมือนกันโอ้โหนี่เลือกยากนะครับ
สเตอร์ลิง อือฮึ ครับ อ่ะพี่เอก
มาทั้ง ครับผม
ผมถามนิดนึง ดูเกมอุ่นเครื่องอ่ะของอังกฤษอังกฤษไม่ได้ส่งพวกผู้เล่นทั้งแมนซิตี้เชลซีลงสนามเลยเพราะว่าเขาเหมือนว่าติดปิดฤดูช้าปิดฤดูกาลช้ากว่าคนอื่นเนาะ
ครับ ครับ
มันจะมีผลไหมพี่เพราะว่ามีนักเตะแมนซิตี้กับเชลซีติดมาทั้ง7คนแต่ว่าตอนอุ่นเครื่อง2เกมไม่ได้ลงเลยทั้งกับโรมาเนียอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือจริงๆถามว่ามีผลไหมอาจจะมีผลเรื่องของความต่อเนื่องเรื่องของ การเข้าขากันกับผู้เล่นภายในทีมเนาะแต่ว่าผมดูว่าก็ไม่น่าจะมีผลมากจนกระทั่งมีผลกระทบกับเกมเพราะว่าส่วนใหญ่พวกนี้ก็ลงสนามซ้อมในแคมป์ทีมชาติอะไรต่างๆกันก็
ครับ อือฮึ ครับ
เข้าขารู้ใจกันประมาณนึงอยู่แล้วอยู่ที่ว่านะครับในเกมนี้เนี่ย
อือฮึ
จะเจาะแนวรับของโครเอเชียได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าจริงๆโครเอเชียของซลาตโกดาลิชซึ่งเป็น
ครับ
โค้ชคนเดียวกับที่พาโครเอเชียไปไกลใน World Cup 2018 เนี่ย
ครับ
โอ้โหเกมนี้เนี่ยแม้ว่าพวกเขาจะ ไม่มีน่าจะไม่มีเดยันลอฟเลนที่มีปัญหาการบาดเจ็บเนี่ยแต่คนอื่นๆเนี่ยก็ไม่มีปัญหาบาดเจ็บเลยนะครับ
ครับ อือฮึ
จะ
ครับ
คุมทัพในแดนกลางมาโดยทางลูก้าโมดริชนะครับมาเตโอโควาซิชมาเซโลโบรโซวิชพวกนี้นี่ก็
อือฮึ ไวส์ โหสามคนนี้
เป็นตัวเก่าๆ โอ้โหเรียกว่า
ตัวลุกเป็นเรียกว่าตัวจริงของสโมสรแบบเต็มที่จริงๆสามคนนี้
ใช่นะครับอันเต้เรบิชอีวานเปริซิชอะไรพวกนี้นี่เป็นตัวที่ครองบอลได้แล้วก็น่าจะสู้กับแดนกลางของอังกฤษได้สนุกอาจจะติดที่เรื่องของ
ฮะ โอ้โห
ลูก้าโมดริชอายุเยอะไปนิดนึงไหม
อายุเยอะแล้วใช่ครับครับ
อะไรอย่างนี้จะทน จะต้านพวกที่เล่นเกมรับเก่งๆอย่างเดแคนไรส์นะครับพวกนี้
คาวินฟิลิปอือฮึ
คาวินฟิลิปอะไรพวกนี้ได้แค่ไหนอย่างไรนะครับดูแล้วเนี่ยจริงๆคู่ขี้สูสีครับคู่นี้นะครับแต่ผมก็มองว่าอังกฤษเนี่ยน่าจะอาศัยความสดของผู้เล่นของเขานะครับกองหน้าที่
ครับ ครับ ครับ
แฮร์รี่เคนเนี่ยเขาเป็นกองหน้าที่แม้ว่าจะไม่ได้มีส่วนร่วมกับเกมโดยตลอด
เกมมากนะอือฮึ
ไม่ได้มีส่วนร่วมกับเกมมากนักในบางนัดนะครับแต่ว่าเมื่อไรก็ตามที่เขาโผล่มาเนี่ยหรือว่ามีจังหวะมี มีส่วนร่วมกับเกมคาดหวังประตูมักจะมีประตูจากแฮร์รี่เคนนะครับแล้วก็เชื่อว่าอังกฤษเนี่ยเหนือกว่าโครเอเชียอยู่พอสมควรแล้วก็
ครับผม อือฮึ
น่าจะเกมนี้น่าจะเบียดชนะโครเอเชียไปได้นะครับอาจจะมี 1-0 หรือ2-0
ครับ
ประมาณนี้นะ
อือฮึ ครับวันนี้ขอบคุณทัศนะเล็กๆน้อยๆทั้ง3คู่โดยเฉพาะคู่เอกแล้วกันคืนนี้อังกฤษกับโครเอเชีย
ได้ครับ ครับผม
หวังว่าแฟนบอลทุกคนก็ได้รับความรู้ทัศนะเล็กๆเล็กๆน้อยๆจากพี่เอกไปแล้วกันเนาะ
ได้ครับผม
ครับ ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่เอกมากครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ